เชอรี่จัง
น้ำฮะ ว่าจะออกไป แช่น้ำสักหน่อย ขัดผิวสักหน่อย เย้ ออกไปขัดผิวสักหน่อย แช่น้ำสักหน่อย แดดส่อง เต็มเต็ม ชมทุ่ง อู้ปลาได้ขึ้นคักขึ้นแน่แท้ ปลา เป็น กลุ่มเป็นก้อนเลย ของขาด จะไปบ่อไหนวันนี้ อือหือ 4 โมง
สวัสดีนะคะแม่แม่วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์พาลี่มาเล่นน้ำนะคะ เอาแล้ว <laughs> ลงปุ๊บก็เอาเลย ลี่เก็บหอยมาให้ด้วยเด้อลี่เด้อ ลี่ เก็บหอยมาฝากด้วย เก็บหอย เก็บหอยมาฝากด้วยเด้อลี่ ลงเลยลี่ลงเลยมุดเลยลี่ มุดเลยมุดเลย มุดเลย ว้ายกินดินนะคะแม่ เอ้ยคำอย่างใหญ่เลย กินดินกินดินลี่กินดินแล้ว สงสัยจะถ่ายท้องนะคะ กินดินคำถกแข็ง เล่นน้ำ วันนี้ลี่มาเล่นน้ำกับพ่อวันหยุด จะลอยไปไหนเยอะ อยู่แต่ไกลๆ นี่แหละเนาะ บ่ไปไสมาไสดอกเนาะ หินโดนหินนั่น หิน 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 หินเลยลี่ ปูนซีเมนต์เลยนั่น ก็ดูเด้อ หนังขาดแท้ๆ ถูปูนซีเมนต์ ถูบันได บันไดปูนซีเมนต์ อะไรลี่ เสียงอะไร เอ้ย เสียงอะไร อื้อหือ ท่ามุด เอาท่ามุด เอาท่ามุด ท่ามุด ท่ามุด ท่ามุดลี่ อื้อหือ
ให้ถูแต่บ่นี่บ่แม่
<laughs> ให้ถูแต่หน้าเนาะ <laughs> ลี่ ให้ถูข้างๆ ด้วยลูก <laughs> ถูแต่หน้ามันก็สะอาดแต่หน้าแล้ววะ ถูข้างหลังด้วย ถูข้างหลังด้วย ถูข้างหลังด้วย
แม่ลง
ถูแต่หน้ามันก็สะอาดแต่หน้าตัวเนาะ
แม่ลง
จะนอนท่าไหนอะ ฮะ อาจจะนอนท่าไหนอะลี่อะ มันก็สะอาดแต่หน้านั่นตัวนั่นเนาะ จะเอาหน้าสวยๆ เลยบ่ ฮะ เอาแต่หน้าข้างหน้าเลยบ่ ขัดผิว เพราะว่าแต่งหน้าเยอะ เดี๋ยวเป็นสิวอะ ถูหลังด้วยลี่ ถูข้าง ถูตัวด้วย ถูตัวด้วย แต่ถูแต่หน้าหลาย ดู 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 เอา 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 หิน หิน หินนั่นนั่น จะดูเด้อ ขาดหมด หิน ตาน้อยตกน้ำ
นี่เนี่ยเห็นกะ
อะไร
โอ้ย ตกหลุม เล่นๆ เบา เบา เบา
ปลาตายหมดลี่ ปลาตายหมด ปลาตายหมดเลย เล่นอิหยังแฮงเชอรี่ เป็นอะไร ปลดปล่อยข้างนอก เป็นยังไง มันสนุกบ่ ฮะ มันสนุกแรงบ่ เอาแป้นๆ ดู เฮ้ย
หน้าขาวเลยบัดนี้ แน่ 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 เตะสู้เด้ ไปบ้านเลยได้บัดนี้
เอาไปเลยเร็วๆ จะได้ไปบ้านเร็วๆ มามันพอคือไหมน่ะ มาหลิ้นนะ ฮะ ไป ไปอีก อีกรอบหนึ่ง
บ่มีคนไปก็บ่ไปแล้ว
วนอยู่ตรงนี้แหละเด้อ
มุดลง มุดลง เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วเร็ว โอ้โห โซ่ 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 <laughs> เฮ้ เฮ้ หัดทำจะได้เนี่ย พุทธนึงละเคยได้ เฮ้อ เบิ่งขา ขา ขา ลอกเลย ลอกเลยหน้านี่ หน้าลอกเลยนั่น หน้าลอกขาวเลยมันนี่ โอ้ย ติดดินอีกแล้วนี่ ติดอีกแล้วนี่ เอ้า เอา เอา เฮ้ย ไม่มีอะไรเล่น เล่นขี้ตัวเองเลย ขี้ลอยน้ำ ขณะนี้ต้องใส่ยางรถลงไป ฟ้าร้อง มาปลดปล่อยเต็มที่ พอเด้อ โคลนพอแล้วเด้อ
บ้าน บาลีกลับบ้าน มา กลับบ้าน
มา มา
อยากเล่นอีกบ่ กลับบ้านเร็วๆ ค่ำแล้ว
มา มา เฮ้ย โอ้ย จับเฮ้ย
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มา
อยากเล่นอีกที่นั่น
มา
<laughs> ไม่ยอมไปบ้านแล้วทีนี้ เอ้า ไม่ยอมไปบ้านแล้วทีนี้ ฮะ กลับบ้านวะลี่ กลับบ้านเร็ว
มา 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 มา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ